ตายเลยพี่น้อง มันคือลีน่าจังสวัสดีพ่อเอ้ย เจ้าเนี่ย โอ้ ตาย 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 เฮ้ย เอาเบิ่งกระจกเบิ่งเจ้าของกันนะ เป็นไงหั่น งามแท้อีหลีติ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่ามันกบวัวโลด มันหม่ำมึงพ้นความแข็ง เอา กดหม่องไหน ไปบี้ ไปซอยอีบ่ไป โอ้ย เมื่อยนำเจ๊หง่า พี่น้อง ว่าจะน้ำตาแตก เอา นี่ครับ พอดูตัวเองก็เป็นแบบนี้ครับผม บ่แล้วดอกคลิปนี้ข่อย มันก็เรียกกูเรื่องกดตังค์แต่พอ เฮ้ย เฮ้ย เอาทิชชู่หน่อย ทิชชู่หน่อย มึงเจ้าของแล้วมันเมื่อย เฮ้ย ว่าผู้สาวมีหัวเราะต่ออยู่พี่น้อง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย มากล้องเดิน กล้องเดิน โอ้ย เมื่อย
เมื่อย